สามโลกว่าจากบ้านเรา
ไม่ต้องข้ามเขา
ค่ะมีทั้งหมดเจ็ดหาดด้วยกัน แอบเข้ามาดูไม่รู้เป็นไรไม่มีป้ายด้วยนะพี่ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่าแต่ว่าเข้ามาแล้วค่ะทุกคนให้ภาพมันเล่าเรื่องตกไปคือตุยนะลูกเป็นเมืองพัทยาฝั่ง เป็น มันเป็นหาดลับเลยอ่ะดูดิแบบสวยมากแต่ก็จะลงหัวแบบอย่างนี้เลยนะคะคอนซ่าเม่สรุปนี้ก็คือ กำลังเติมเองค่ะหนูลูก ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะ สวัสดีนะคะ ทุกคนวันนี้จะพาทุกคนนะคะ ไปเที่ยวเกาะล้านกันโดยท่าเรือที่เรามาขึ้นนะคะ จะชื่อว่าท่าเรือแหลมบาลีฮายนะคะ โดยเราจะขึ้นเรือนะคะ จากแหลมบาลีฮายนะคะ ไปลงที่ท่าเรือหน้าบ้านนะคะ โดยมีอัตราค่าโดยสารอยู่ที่ สามสิบ บาทเท่านั้นค่ะ และจะเอาบรรยากาศนะคะมาฝากทุกคนกัน อันนี้ค่ะจะเป็นเรือที่เราขึ้นนะคะ จะเป็นเรืออย่างนี้นะคะ สีแดงๆอย่างนี้เลย แล้วก็เขาจะให้ค่ะคุณค่ะเขาจะให้เสื้อชูชีพเราเพื่อความปลอดภัยนะคะ
เดี๋ยวโดยสารนะครับ ไปเกาะล้านนะครับท่าหน้าบ้านนะครับ เดินเข้ามาข้างในได้เลยนะครับ รอบนี้เรือจะออกเที่ยงนะครับ ถ้าเรือเต็มก่อนเราก็จะออกก่อนนะครับ
ระยะเวลาที่เราใช้ในการเดินทางนะคะ จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีจะไปถึงเกาะล้านนะคะ สามารถขึ้นสปีดโบ๊ทไปได้เหมือนกันนะคะ โดยจะมีอัตราค่าโดยสารนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็การเดินทางนะคะจะเพียงแค่ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก็จะถึงเกาะล้านค่ะ สำหรับเกาะล้านนะคะ จะเป็นแขวงในพัทยานะคะ จังหวัดชลบุรีนะคะ โดยจะมีขนาดเกาะนะคะ อยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ตารางกิโลเมตรนะคะ กลางอ่าวไทย แล้วก็จะมีความห่างนะคะ จากพัทยาเนี่ยค่ะ ประมาณ เจ็ดจุดห้า กิโลนั่นเองนะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ถึงท่าเรือนะคะคุณที่เกาะล้านนะคะ แล้วก็จะเตรียมตัวลงจากเรือกันแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ถึงเกาะล้านแล้วนะคะ โดยมีคุณพี่นะคะมารับเรานะคะ จะเป็นทางโรงแรมจะมีบริการรถรับส่งนะคะ จะเป็นรถซาเล้งอย่างนี้นะคะ และตรงนี้นะคะจะเป็นช่องใส่ของได้นะคะ เดี๋ยวให้ดูคุณ อันนี้นะคะเป็นโรงแรมที่เราจะอยู่กันคืนนี้นะคะคือร่มรื่นมาก
อันนี้นะคะท่าหน้าบ้าน ก็เราอยู่ตรงนี้
โอเค
อย่างที่บอกค่ะ หน้าบ้านทั้งหมดเนี่ยเรียกว่าหน้าบ้าน
โอเคค่ะ
ไม่มีหาด
อืม ไม่มีหาด
ไม่มีหาดใช่ หาดจะอยู่เจ็ดหาดอีกด้านหนึ่งของเกาะ
อ๋อ
หาดที่ใกล้ที่สุดชื่อหาดตายาย ห่างจากบ้านเราประมาณหนึ่งกิโล
หาดตายาย โอเคค่ะ
ค่ะ อีกหาดหนึ่งที่ไม่ต้องข้ามเขาหาดนวล สามโลกว่าจากบ้านเรา
ไม่ต้องข้ามเขา โอเค
ใช่เพราะว่าอีกห้าหาดมันต้องข้ามเขาละ
ได้ค่ะ
จากบ้านเราไปหาดนวลเนี่ยก็จะผ่านท่าหน้าบ้าน ตรงนี้เป็นวันเวนะคะ ดูดูป้ายนิด
ค่ะ
หนึ่ง
one way เนาะ โอเค
ใช่ตรงเวิ้งท่าหน้าบ้านนี่ค่ะ
ได้ค่ะ
ผ่านท่าหน้าบ้านไปจะเป็นหน้าวัด
โอเค
หน้าวัด ตรงนี้ตอนเย็นมีตลาดนัดของกิน
อาโอเคค่ะ
นะคะ ถัดจากตรงนี้ไปก็ยาวไปถึงหาดนวล
หาดนวล โอเค
อีกห้าหาดต้องข้ามเขาละ
อ๋ออันนี้คือเป็นหนึ่งหาดหนึ่งหาดแล้วก็ที่เหลือเป็นห้าเนาะ
จุด ใช่ อีกห้าหาด
โอเค
ใช่ มันก็จุดศูนย์กลางอย่างที่บอกอยู่ที่วัด ไปตรงหน้าวัดเนี่ยมันจะมี
ที่วัด อ๋อ มันมีเส้นใช่ไหม
ใช่ มันจะมีเส้นขึ้นมานี่
อ๋อ
ข้ามเขาไปนี่ ไปหาดตะแหวน
หาดตาแหวน
มาหาดตะแหวนก็จะไปทองหลางได้มาสำราญได้
ทองหลาง อ่ะตอนนี้มีสามหาดแล้วแต่ว่าอีกสองหาด
ใช่ อีกสองหาดต้องกลับมาก่อน
ต้องกลับมาที่นี่ก่อน
กลับมาใช่ กลับมาที่นี่
แล้วก็
แล้วก็ไปด้านหลังวัด
ได้
คือใช้ Google Map ได้ อันอันนี้ให้ดูเป็น
ได้ค่ะ
guideline ว่า เอ๊ะไปตรงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
ได้ อืม
โอเค
ตอนนี้เราก็จะออกไปตระเวนตามหาดต่างๆนะคะ โดยเจ้าของนะคะก็จะให้ map กับเรามาแล้ว เราก็จะไปตามหาดเรื่อยๆนะคะ มีทั้งหมดเจ็ดหาดด้วยกัน ตื่นเต้นมากที่จะไปหาดแรกกัน แล้วเจอกันค่ะ ถึงแล้วนะคะหาดตายายจะเป็นหาดแรกที่เราจะมาเช็คอินกันนะคะ เอาตรงๆปะบันไดเขาน่ากลัวมากนี่คือเป็นบันไดนะคะ ลงหาดตายายนะคะ จะเป็นบันไดลงไหนบันไดเล็กๆอ่ะแล้วก็แบบว่าทรายทุก step แต่คืออุ๊ยน้ำใสมาก ถนนที่นี่นะคะ เหมือนไม่ใช่ถนนแบบว่าถนนถนนนะมันเป็นถนนแบบว่าเป็นอิฐที่เขาเรียงต่อๆกันนะคะ แล้วก็มันจะเหมือนกับว่าถนนแบบเนเธอร์แลนด์อะทุกคนที่แบบว่ามันเป็นอิฐต่อๆกันแล้วมันไม่ได้เป็นพื้นถนน ตอนนี้นะคะ ทุกคนเราก็ถึงหาดนวลแล้วค่ะนี่นะคะทรายแบบว่าเม็ดเล็กสุดๆ แล้วเขาก็จะมีที่ให้นั่งนะคะ ตามที่เราเห็นข้างหลังอะไรอย่างนี้นะคะ จะเป็นที่ให้นั่งแล้วก็มีร่มอะไรให้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เหมือนจะเป็นช่วงน้ำขึ้นด้วยเนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยมีหาดแล้ว แล้วก็ตรงหาดนวลนะคะ ก็จะมีให้เล่นเจ็ตสกีด้วยนะคะนี่เลยเราจะพาทุกคนนะคะ ไปดูหาดนวล ทุกคนเห็นผาข้างหลังไหม เป็นผาทุกคน หาดคือเต็มไปด้วยแบบว่าที่นั่งเต็มไปหมดเลย เป็นไกด์อันนี้เป็นไกด์เรานะคะเฮ้ย เอาตรงๆปะเกาะล้านให้ไว้แบบ country มาก country สุดๆแกดูดิ เฮ้ยมันสวยอ่ะ ตอนนี้กำลังทุลักทุเลนะคะ โอ้ ทำก็จะยากนิดหนึ่งแม่ ไม่ได้มีคอนกรีตอะไรมาปูให้เราเป็นทรายที่มีหินกรวด แต่ว่าตรงนี้นะคะ จะบอกว่าแอบเข้ามาดูไม่รู้เป็นไรไม่มีป้ายด้วยนะ แต่ทุกคนมาจอดรถตรงเนี้ยก็เลยงงมากที่นี่มีอะไร มันต้องเป็นไฮอะไรสักอย่างแน่เลย คนจะมาจอดรถตรงนี้กันใช่ไหม แล้วก็เดินมาตรงนี้ เป็นทางเข้า ทางเข้าที่ไม่รู้ว่าเข้าได้หรือเปล่า แต่ว่าเข้ามาแล้วค่ะทุกคน เข้ามาได้ไหม ไม่รู้ แต่เข้ามาแล้ว เพราะว่าคนเข้ามาเยอะมาก คนจอดรถเยอะมาก ที่สำคัญคือคนเขาก็ตามมา เหมือนเราที่ตามคนอื่นมานั่นเอง เฮ้ยอยู่ดีมาปีนเขางงมากคือ จะขับรถไปดูกังหันลมนะคะ วิวกังหันลมแล้วทีเนี้ย เห็นทุกคนเลี้ยวตรงเนี้ยเลี้ยวเข้ามาตรงนี้ ก็เลยงงว่าเขาเข้ามาทำไม แล้วก็เลยเข้ามา ด้วยสภาพอย่างนี้ค่ะ อย่างนี้ค่ะลูก เราเจอเพื่อนร่วมทาง เหมือนสุนัขจิ้งจอกเลย หุย มันเป็นเขาขึ้นไปทุกคน สู้เขาไอ้หญิง ไอ้หญิงไม่ไหวแล้วเขาเป็นพื้นกรวดนะคะ ไอ้ภาพมันเล่าเรื่องบรรยากาศขนาดเนี้ย ฉันก็ไม่แปลกใจเลยมันเป็นคนถึงมา แล้วประเด็นคือไม่มีป้ายอ่ะ เฮ้ย แก ดูนี่ค่ะ เป็นอย่างนี้เลยแก เป็นหน้าผาชันๆแม่ ตกไปคือตุยนะลูก เจอคนวิ่งเข้ามาทางนี้ก็เลยถามเขาว่าคือมันมีไปต่อได้หรอ เขาไปต่อได้อีกเรื่อยๆ พอเราเดินตามทางมาอีกเรื่อยๆ แล้วก็จะเจออีก viewpoint หนึ่งทุกคนดูดิ นี่มันจะเห็นเขาตรงนู้นเลยเห็นไหม เดินต่อค่ะ เดินต่ออีกเพราะมีทางให้เดินต่อค่ะนะคะ แต่ก็ปีนเขาได้ค่ะ ก็ยังต่อไปเรื่อยๆนะคะ นี่ ที่เราจะไปนะคะ เราเพิ่งเปิดแมปดูแล้วว่า มันคือจุดชมวิวชื่อ กังหันลมนะคะ เมื่อเราถึงนะคะ ก็จะมีบันไดให้เรานะคะ ปีนขึ้นมาแล้วก็มันจะมีแบบว่าเป็นจุดๆๆให้สต็อปเพื่อดูวิวนั่นเองนะคะ เห็นเมืองพัทยาฝั่งนู้นเป็นตึกเป็นตึกจะเป็นเหมือนแบ่งสีอะเป็นสีฟ้าแล้วก็สีน้ำเงินตรงนั้นเห็นไหมคะก็จะมีเอ่อเหมือนเป็นบ่อน้ำเล็กๆอยู่ตรงนั้นอยากให้ทุกคนได้ลงมานะคะ มันมีให้มาสองทาง ขึ้นขับรถขึ้นมาด้านนั้นแล้วก็อีกทางหนึ่งอ่ะจะปีนเขามาถ้าใครแบบว่าอยากท้าทายผจญภัยให้ปีนเขามาส่วนใครที่อยากจะ สบายๆขับรถนะคะ ให้ขับขึ้นมานั่นเองนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตลาดของกินที่เกาะล้านนะคะ จะมีช่วงประมาณเย็นๆนะคะจะเขาจะตั้งกันช่วงประมาณเย็นๆนะคะ จะเป็นตลาดเล็กๆนะคะ เป็นตลาดริมทะเลนะคะ มันจะมีเหมือนกับว่าทางลัดจากหาดหนึ่งไปอีกหาดหนึ่งอะแล้วคือต้นกระบองเพชรเยอะมากเป็นอยู่ตามทางอย่างนี้เลย มันเป็นหาดลับเลยอะดูดิแบบหลุดมาปุ๊บก็จะเป็นนี่ต้นไม้เยอะๆแล้วก็มีหาดให้เดินไป จะพาทุกคนมานะคะ ชื่อว่าหาดทองหลางค่ะทุกคน คือทางมาคือจะบอกว่ามันเป็นทางเล็กๆใช่ปะแล้วก็แบบว่าต้องค่อยๆหน่อยเพราะว่ามันจะขึ้นเขาแล้วก็ลงเขาเดี๋ยวจะให้ทุกคนดูทางเดิน เนี่ยค่ะเป็นทางเดินอย่างนี้นะแล้วดูหาดแล้วดูวิวจากตรงนี้ดิ นี่ นี่เราก็จะผ่านทางอย่างนี้เลยนะคะ เป็นตึกระหว่างตึกสองตึกนะคะ พอลงมาแล้วมันเหมือนกับว่าเป็นหมู่บ้านหนึ่งเลยอะทุกคนดูดิใต้ทะเลคือบอกว่าโคตรวุ่นวายพวกคนเต็มไปหมดแล้วคือคนมันมีกิจกรรมทางน้ำอะค่ะ พวกบานาน่าโบ๊ทเจ็ตสกีอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมื่อกี้เดินมาจากตรงโน้นใช่ไหม แล้วพอเดินมันมีทางมันมีถนนนะต่อมาเว้ย สวยมาก คือมองไกลๆคือสีน้ำใสแล้วก็ทะเลโคตรขาวอ่ะ เฮ้ยดูดิแก เฮ้ยมันสวยมาก คือพอดีว่ารถยางแบนแล้วก็เลยแบบว่าจะหาที่จอดที่ร้านซ่อมรถนะคะ แบบว่าเพื่อจะเราจะเติมยางรถแล้วทีนี้ก็มาถึงเนาะ แล้วก็ เขาบอกว่าถ้าเติมเองเป็นอะเติมเลยเพราะคนซ่อมไม่อยู่สรุปนี่ก็คือ กำลังเติมเองค่ะหนูลูก นี่นะคะจะเป็นถ้วยแล้วก็มีเป็นโคนนะคะ จะมีหนึ่งลูกจะสิบห้า สองลูกยี่สิบห้า สามลูกสามสิบแล้วก็จะเพิ่มราคาไปเรื่อยๆและคือเขามีเยอะมาก แล้วพอเราได้แล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาตักเองตักเองเลย นี่ หาดนี้ที่เราพาทุกคนมานะคะ ชื่อว่าหาดแซมนะคะ โดยที่หาดนี้ก็คือมี area ที่ใหญ่มากได้ดูจากข้างหลังของเราตรงนี้นะคะเดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะไปดูวิวหน้าตาของหาดเป็นยังไงกันนะคะ ตอนนี้เป็นเวลาตอนเที่ยงนะคะ แต่ก็จะลงหัวแบบอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็มานั่งกันข้างในนะคะคือค่อนข้างที่จะใหญ่อยู่นะแบบใหญ่พอสมควรนะคะหาดต่อไปที่พาทุกคนมานะคะ ชื่อว่าหาดเทียนนะคะดูบรรยากาศของหาดหาดเทียนกันนะคะ ว่าเป็นยังไงกันลงทางมาเราก็จะไปจอดรถตรงนี้ได้ ตรงนี้คือที่จอดรถ แล้วพอจอดรถเนี่ยค่ะ เราก็ต้องเดินตามทางสะพานตรงนั้นไป เพื่อที่จะไปฝั่งนั้นเห็นไหมเออ ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดตาแหวนแล้วนะคะ คือที่นี่คือว่าคนเยอะมากๆ แล้วที่นั่งคือเยอะมาก ให้ดูบรรยากาศ เอาจริงนะที่นี่คือแบบว่ามันอยู่กับคนละโลกกับภายนอกสุดๆ คือฉันรักหาดนี้มาก เพราะว่าหาดนี้คือ ของมันเยอะแล้วคนมันเต็มแล้วก็แบบ หาดมันใหญ่มันกว้างมากแบบ ดูดิ แล้วคือที่นั่งคือเยอะเหมือนกันหาดคือแทบจะไม่มีแล้ว เพราะว่ามันจะเต็มไปด้วยที่นั่งอ่ะ ของขายอะไรก็มีโรงแรมก็มีนะคะ ที่นี่โรงแรมที่นี่จริงๆอยู่มันก็สบายอยู่นะ เพราะว่า อาหารอะไรก็มีที่นั่งทะเลก็สวยอ่ะ เออแบบว่าถ้าใครอยากมาพักผ่อนไม่ได้อยากเดินทางเยอะก็ ค่อนข้างตอบโจทย์นะหาดนี้ ตอนนี้จะพาทุกคนมาหาดสังวานกันนะคะ โดยหาดสังวานนะคะ ติดกับตรงนู้นเลยไหน หาดตาแหวนนั่นเองนะคะ คือเราจะเอารถมาจอดตรงอาคารตรงนู้นแล้วก็ทีนี้เราก็จอดแล้วก็เดินต่อมาตรงสะพานเชื่อมตรงนี้นะคะ อันนี้นะคะคือหาดสังวานนะคะมีต้นไม้ข้างหลังเราเป็นเหมือนต้นไม้แล้วเขาก็จะแบบ ตั้งเก้าอี้นะคะ แบบอย่างนี้เห็นปะ เก้าอี้ใต้ต้นไม้อะทุกคนดูดิ น่ารักมากเลยอ่ะ นี่มันดูร่มรื่นมากเลยนะนี่นะคะจะเป็นหาด ตรงนี้นะคะเป็นจุดชมวิวหาดตาแหวนนะคะ คือมันจะเห็นแบบเห็นปะ แหวนแบบพูด โคตรสวยอะพูดตรงๆว่าสวยมากคือตรงนี้สวยมากอะ คือมันเห็นตรงนั้นถนนตรงนั้นด้วยเห็นปะ นั่นอะ ดูดิ แล้วคือทรายโคตรขาวเลยขนาดแบบแดดไม่ได้ออกอะแล้วคือน้ำทะเลคือใสมาก
อรุณสวัสดิ์เช้าวันสุดท้ายที่เกาะล้านนะคะ วันนี้นะคะเราก็ตื่นเช้านะคะประมาณหกโมงครึ่งแล้วตอนนี้นะคะแล้วก็กำลังจะออก จากโรงแรมนะคะไปดู เอ่อเมืองรอบๆเกาะล้านนะคะว่าบรรยากาศตอนเช้าเนี่ยมันสงบแค่ไหนเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันค่ะ
เอาดีๆถนนตรงนี้มันดูงงเนาะ คือมีท่ออยู่กลางเลนตรงฝั่งนี้อะแล้ว เราทำการแวะซื้อ ปาท่องโก๋มานะคะ ตอนนี้นะคะเราก็จะมาดู วิวนะคะที่หาดตาแหวนที่เราเคยมาเมื่อวานนะคะ คือตอนเช้าคือมันเงียบสงบให้ไม่มีใครมาดูเลยอะแล้วแบบว่ามันสวยมาก ดูค่ะ นี่นะคะคือวิวหาดตาแหวน ได้เวลากลับแล้วนะคะ ทางโรงแรมก็มีทั้งไปส่งแล้วก็ไปรับนะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะขึ้นเรือนะคะ จากเกาะล้านเพื่อกลับไปพัทยาแล้วนะคะ โดยท่าเรือที่เราขึ้นนะคะ จะเป็นท่าเรือหน้าบ้านนะคะ เพื่อยังไปยังที่พัทยานะคะเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ ลมแรงมากค่ะ ตอนนี้เห็นได้จากคลื่นเห็นไหม ตอนนี้เราก็ถึงพัทยาเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ทุกคน โดยใช้เวลาเดินทางนะคะ เพียงแค่สามสิบนาทีเองไวมากเลยนะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามคลิปคลิปเกาะล้านของเราด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้และเป็นประโยชน์นิดๆหน่อยๆสำหรับหลายคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย